โอ๊ยโอ๊ย ไอ้บ้าไอ้ทำไมทำอะไรฉัน
มานี่ ชาตินี้ผมจะไม่ลืมเลย
แก แกปล้ำฉันเหรอ ไอ้บ้า
อุ๊ย
ไอ้โรคจิตไอ้ทุเรศไอ้
คุณโอ๊ยคุณโอ๊ย
นี่อย่าเข้ามานะอย่าเข้า
ตั้งสติ คิดให้ดีๆว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น
ฉันคิดไม่ออก
คุณเมายา และคุณก็ลงน้ำ ผมช่วยคุณขึ้นมา และสุดท้ายคุณก็มาถอดเสื้อผ้าต่อหน้าผมเนี่ย ถามหน่อยสิ ว่าใครกันแน่ที่เสียหาย
แกจะทำอะไรฉันน่ะ
ถ้าคุณยังดูถูกผมอีกผมจัดคุณหนักแน่
ไอ้
ไอ้อะไรฮะ
ไอ้บ้า
อ๋อไอ้บ้าเหรอไอ้บ้าใช่ไหมฮะ
ร้อน ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยคุณ คุณหยุดอย่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ
โอ๊ยร้อน
คุณอยู่นิ่งๆสิ นี่จะไปไหน นี่จะไปไหน
ทะเล
จะไปทะเลไปไม่ได้ทะเลไปทำไมทะเล
ร้อน ใส่ใส่ ไม่ใช่มันไม่ใช่ตำรวจ
นี่นี่ถูกแล้ว
นี่ไม่ใช่โอ้ยอยู่ตรงนี้ไง
ไป โอ้โห
ก่อน ทำอะไรกันนะคะ ใส่เสื้อด้วยอ่ะ เออ
ช่างมันเถอะ ถือว่า เราเจ้ากัน
เค โอ.
หนึ่งคำที่ฉันรอ รอ รอ อยากฟังจากเธอ หนึ่งคำได้ไหมเธอ อยากจะรู้ รักกันบ้างหรือเปล่า